ค่ะ สวัสดีค่ะ ทิพวรรณ จันทงนะคะ มื้อนี้วันที่ 30 สิงหา 2563 ค่ะ
แม่ภูมิไทย
มื้อนี้ก็5 โมงแลงแล้วค่ะ เกี่ยวหญ้าให้งัวเอาหญ้าให้งัวแล้วก็ปลูกกล้วยค่ะพาลูกน้อยปลูกกล้วย
พ่อเหยียบปอ
อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ที่แปลงนาของทิพวรรณ จันทง
ไม่เจอแล้วแม่
ครับปลูกต้นใหม่ต่อเลยครับ มื้อนี้สิมาเว้าถึงสรรพคุณของต้นยูคาลิปตัสค่ะต้นยูคานี่ก็ของทิพวรรณทั้งหมดล่ะค่ะนี่พ่อเพิ่นปลูกไว้ปี 2-3 ปีก็ขายได้เงินอยู่ได้ ขายได้เงินหลายเติบอยู่
แม่จ้าแม่จ้าต้นกล้วยได้แม่
ค่ะ ครับปลูกเลยครับปลูกต่อเลยครับ ปลูกอยู่ในคันแท่รอบหน้าค่ะ อัน
โอ้ยแม่
ต้นครับให้แม่พูดก่อนครับ
พูดกับใคร
โอ้พูดกับวิดีโอครับ ค่ะ ได้2 ปี 3 ปีแล้วค่ะนี่ไก่สิพ่อตัดขายล่ะ
ไปเล่น
บ่แม่นว่าสิได้ขายแต่ตอนอันต้นเด้ค่ะ ใบยูคาลิปตัสนี่ค่ะมีสรรพคุณทางยาอยู่ได้ สิเว้าสู่ฟัง อัน ยูคาลิปตัสเป็นพืชจำพวกต้น ใบ รสเผ็ดเตอะหอม แก้หวัดคัดจมูก บำรุงธาตุขับลมขับเสมหะ แก้ไข้แก้ปวด แก้ฟกช้ำบวม เพราะว่ายูคาลิปตัสนี่ก็ อันเป็นส่วนหนึ่งของ อันที่มาประเฮ็ดน้ำมันยูคาลิปตัสเนี่ยค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของส่วนประกอบของยาหม่องเพราะทิพวรรณนี่ ผลิตยาหม่องใส่ในการนวดแผนไทยประจำปอนด์หนึ่งปอนด์หนึ่งนี่ก็400กว่าบาทอยู่เด้ปอนด์หนึ่งนี่ บ่แม่นว่า สิบ่มีประโยชน์ใบยูคาลิปตัสนี่ก็ ตัดเอาไปใส่อันนั้น ห้างไก่ใส่เฟืองงัวเนี่ย มันสิมีกลิ่นฉุนมีกลิ่นมีของสารระเหยบ่ให้ได้ให้พวกมัด ก็สิบ่เกิด ค่ะ ค่ะพ่อบ้าน เกี่ยวหญ้าออกให้งัวแล้ว ลูกกล้วยงัวกินก็เอามาปลูกต่อ เอาฝั่งโน้นนั่น ปล่อยงัวใส่เลยสิปลูกเอาใหม่